อา พี่นิพนธ์เข้ามาหรือยังเอ่ย
มาแล้วจ้ะ
โอเค มาแล้วจ้ะ
ว่าไงจ้ะ
<laughs> โอเคค่ะพี่นิพนธ์ วันนี้มาเจอไอซ์
เราเจอกัน เราเจอกันวันไหนวันอังคาร
ใช่ เราเพิ่งเจอไปกันเมื่อวันอังคารค่ะพี่
อังคารปิดที่พันหกนะฮะ
โอ้โฮ <chuckles>
แล้วมันก็ แล้วตอนนี้มันก็ลงมาข้างล่างเห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่การ rebound ตรงนี้ขึ้นมานะครับถ้าพูดถึงความหวังนะฮะ
ใช่ อืม
นะครับ เรียกเรียกว่าขึ้น บี มันก็จะเป็น หนึ่งสอง สามแบบเนี้ยนะฮะ
อา
อันนี้อันนี้พอพอมันยากแล้วต้องใช้วิชาวิชาแบบ
ค่ะ
วิชาที่ยากขึ้นนะ นะครับมาใช้ก็อาจจะเพราะนั้นก็ หนึ่งสองสองก็จะลงไปที่เดิมไม่ได้นะ
โอ้โฮ ที่เดิมก็คือแถวๆค่ะ
พันห้าร้อยห้าสิบพันห้าร้อยห้าสิบอ่ะปกติ เกิดลงก็ไม่หลุดหนึ่งห้าหกห้านะฮะ
ห้าร้อยห้า
โอกาสที่จะขึ้นไป นะฮะ ก็จะมีนะฮะ
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ?
มีถ้าไม่หลุดนะแต่ถ้าหลุด
<laughs> ค่ะ
พันห้าร้อยห้าห้าอันนี้ไม่มีอ่ะอันนี้จะทำนิวโลเลย
อ๋อ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ทำนิวโล อ่าจะทำนิวโลนะฮะ
ค่ะ
ดูตามเทคนิคแบบนี้นะฮะ
อืม
ส่วน ดูตามเซนติเมนต์ก็ สามหมื่นล้านวันนี้นะฮะ
โอ้โฮ <chuckles>
ไปไหนหมดละคือ คือสิ่งที่สำคัญคือเนี้ยตรงเนี้ยคือวอลลุ่มมันน้อยนะ
ค่ะ
เขาเรียกเขาเรียกตลาดมันวายไงใช่ไหม
ใช่ ตลาดวายแล้ว
ตลาดวายเออแล้วเราจะไปเล่นกับใครนะฮะ นะครับ ถ้าเล่นหุ้นใหญ่ สมมุติว่าแนะนำหุ้นใหญ่ไป นะครับ หุ้นใหญ่จะขึ้นมันก็ต้องมีเงินเข้ามาก่อนใช่ไหมอ่ะเพราะนั้นก็ต้องแนะนำแบบมีเงื่อนไขใช่ป่ะ
อืม
อ่ามันขายว่าถ้าจะขึ้นไปพันหกร้อยยี่สิบแถวนี้พันหกร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
ต้องเป็นหุ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหม ก็ต้องแนะนำแบบมีเงื่อนไขใช่ไหม
อืม อา
คือจะแนะนำแบบว่าหมอดูไม่ได้นะว่าอันนี้ขึ้นแน่นู่นนี่นั่นเนี่ยไม่มันมันไม่แน่มันไม่แน่นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
เรายังไม่เห็น วอลุ่มเงินที่เข้ามานะฮะ นะครับบางคนบอกเนี่ยเงินบาทแข็งเงินไหลเข้าหุ้นจะขึ้นมันไม่เกี่ยว
อืม
เงินเงินบาทแข็งเพราะว่าดอลลาร์มันอ่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วดอลลาร์เนี่ยมันก็อ่อนมาถึงจุดหนึ่งที่มันจะเริ่มแข็งอีกแล้ว
<chuckles> เริ่มแข็งอีกแล้วอืม
มันจะเริ่มแข็งนี่แหละพอลงมาแถวๆร้อยเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับไปร้อยห้าใหม่ละวนเวียนอยู่แถวเนี้ยนะ
ค่ะ
คือมันคาดยากว่าดอลลาร์จะหลุดร้อยเหรียญลงไปอ่ะมันยากอ่ะ
อืม
มันจะปวดหัวอยู่แบบเนี้ยอีกสามสี่เดือนห้าเดือนน่ะนะฮะ
โอ้โฮระยะหลายเดือนเลยเหรอคะพี่นิพนธ์
นะครับ เป็นเดือนนะไตรมาสสามไตรมาสสี่นั่นแหละนะฮะ
<chuckles> นานอยู่นะ
แต่มาสามแล้วคิดว่าสิงหาแล้วเร็วสุดนะถ้าจะมีอะไรดีๆก็สิงหาแหละนะฮะแต่ช่วงเนี้ยจะยังไม่ลงยังไม่ลงเพราะว่า
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
มันไม่มีใครขายไง แต่คนซื้อก็ไม่มีตังค์ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ เอาตังค์ไปเที่ยวแล้วค่ะตอนนี้
ไม่กองก็มีตังค์เท่าที่เห็นนะ
อ๋อ
ก็ที่ที่หุ้นขึ้นมาจากตรงนี้เนี่ยนะกองซื้อมาแค่สามพันล้านเองนะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เงินเยอะ
ที่ซื้อเป็นรายย่อยนะรายย่อยเพิ่งมาซื้อถอยลงนะคือใช้ดันขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
อา ค่ะ
เพราะตลาดเนี่ยมันก็เป็นตลาดซบเซายากแก่การที่จะมาวิเคราะห์อะไรกันใช่ไหม
อืม
ระยะยาวล่ะบอกอ่ะระยะยาวนะฮะระยะยาววิเคราะห์ยังไงฮะ
ค่ะ
มันก็ลงอยู่ไงมันปรับฐานอยู่ไง ระยะยาวมันก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ที่จะเลวร้ายอะไรมากมายนะใช่ไหม เนี่ยนะถ้าเราดูตามนี้ใช่ไหมครับระยะยาวดู
ค่ะ
time frame มันเลยนะ ก็อยู่ใน cycle ที่สองนะฮะ จะหลุด zero line นะก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สิบแปด ก็ได้อีก สามสัปดาห์
นะ
อ่าได้อีกสามสัปดาห์เพราะถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าไม่ขึ้นในอีกสามสัปดาห์ก็จะตัด zero line นะ
ค่ะ
ห้ามนะอย่านะ อย่าตัดนะ
อืม
อ่าอย่าตัดเออ
เพราะถ้าตัดเนี่ย <chuckles>
อ่าแต่ก็เป็น ก็แสดงว่าจบอ่ะแต่โดยโดยทางทฤษฎียังต้องมีอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอีกทีเนี่ยมันจะเกิดตอนช่วงช่วงของหลังจากไตรมาสสามคือปีหน้าเนี่ยมันถึงจะเห็นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในโซนแถวเนี้ยมันก็ไม่ถึงว่า อ่ะมันอาจจะไปพันเจ็ด ไปพันแปดเรายังไม่รู้หรอกว่ามันไปได้ไงนะฮะ
อืม
แต่มันจะไปอ่ะ ในทางเทคนิคนะนี่วิเคราะห์ทางเทคนิคนะ มันบอกว่ามันจะไป ในทางพื้นฐานมันก็บอกว่าเออไม่มีเคยมีครั้งไหนนะที่ตลาดหุ้นทั้งโลกเขาขึ้นกันแล้วเราไม่ขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืม
นะคราวนี้เราก็มาดูว่าไอ้เงินตัวนี้มันหมุนไปหมุนมาตอนนี้มันอยู่ที่ยุโรปนะเงินอยู่ที่ยุโรป
อืม
นะครับ
อ๋อยังไม่หมุนมาทางเรา
มันไปยุโรปไงนะฮะที่ยุโรปเขาขึ้นดีกว่าเราเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ดู time frame มันมันต่อมันเนี่ยเขาขึ้นดีกว่าเราไงเห็นไหม
อา แด
อ่าเงินมันไปที่นั่นไงนะแต่คนก็ไปบอกว่ายุโรปไม่ดีจะเกิด recession มันจะทำ new high แล้วนะ recession เนี่ย
นั่นสิ เออ ไอก็เห็น
เออมันกลับกันมันกลับกันที่พูดมาเลย
มันข่าว Recession
แล้วก็จะมาจีนจีนก็ยังไม่มาฮะจีนก็ยังไม่ขึ้นฮะ
<chuckles> อืม
จีนยังไม่ขึ้นก็คือ sideway sideway นะฮะ sideway ออกข้างอยู่เห็นไหมจีนก็เหมือนเราแหละเห็นไหมไม่ได้ไปไหนเรานะ
อา
สภาพถ้าถ้าถ้านับตรงนี้กันพันเจ็ดนะก็จีนก็ไม่ได้สูงกว่าเราใช่ไหม
ค่ะ
ต่ำกว่าตรงนี้สักเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยพอๆกับเราแหละ
ใกล้กันแล้วใกล้กัน
สภาพเดียวกันเนี่ยคือเงินยังไม่ไหลมาทางฝั่งนี้
<chuckles> อืม
ใช่ไหมแต่ก็น่าจะมาฮะ
ค่ะ
เพราะนั้น
รอเขาหมุน
ถ้าเราคาดว่าดอกเบี้ยขึ้นจบดอกเบี้ยขึ้นจบก่อน
อืม
นะครับ ดอกเบี้ยขึ้นจบแล้วก็ แล้วเมื่อไหร่ลง พอดอกเบี้ยขึ้นจบปุ๊บเงินจะไหลแล้วคราวนี้เงินจะ
อืม
move ละนะฮะ move ไปตราสารหนี้ละ
ค่ะ
ไปตราสารหนี้เพราะฉะนั้นยิวก็ยิวบอลพวกนี้ก็จะเริ่มลงเพราะไอ้พวกตราสารหุ้นกู้มันก็จะขึ้น
อืม
มันก็ต้องขึ้นไปแหละเพราะดอกเบี้ยมันลอยอยู่ข้างบนนะใช่ไหม
ค่ะ
ถูกป่ะ
อืม
อ่า
ใช่
ขึ้นตั้งห้าเปอร์เซ็นต์อเมริกาดอกเบี้ยจากศูนย์เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะมีนัยสำคัญแต่ไม่เกี่ยวกับเรานะของเราไม่ได้ขึ้นเยอะนะฮะ
อืม
เพราะเงินมันก็จะ move ไปตราสารหนี้ก่อนแต่ move ตอนนั้นเนี่ยมันก็อีลุงตุงนางเนี่ยเวลามันเขาเขาเขาอ่าวิ่งข้ามสินทรัพย์กันแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะตลาดหุ้นก็ยังอีลุงตุงนางอยู่นะครับส่วนของน้ำมันพวกนี้ก็ commodity ก็อีลุงตุงนางอ่ะนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่า
อือฮึ
หลังจากที่ดอกเบี้ยยืนแล้วเนี่ยไม่ขึ้นอีกแล้วเนี่ยเงินมันจะมันจะเริ่มการจะจะมีการโลเขาเรียก
อืม
move เงินอีกทีหนึ่ง
ค่ะหมุนเงินใน
ครับ ไปตราสารหนี้เออ
อ๋อค่ะ
เออ ก็จะเกิดการตื่นตระหนกบางคนก็ขายขายหุ้นเลยไปตราสารหนี้หารู้ไหมว่าหลังจากที่ตราสารหนี้มันขึ้นไประดับแล้วนะฮะแล้วเนี่ยมันซื้อแล้วเนี่ยพอดอกเบี้ยมันลงครั้งแรกเมื่อไหร่เนี่ยหุ้นมันจะเริ่มขึ้น
อ๋อ งั้นอาจจะเริ่ม
ใช้เวลาไง
ค่ะ
เออเนี่ยมันอยู่ใน the six stage ที่ที่อยู่ในหัวตูด powerful เนี่ยมันมีสอนอยู่นะมันก็จะปึ้งพวกนี้ก็จะวิ่งขึ้น
อา อืม
คราวนี้หุ้นมันก็จะเริ่มมาหุ้นนั้นเนี่ยมันเรียกว่า stage มันเรียกว่าคลื่น cycle ที่สองของตลาดที่เป็นขาขึ้น
อืม
อ่ะถามไอ้ว่าถ้าดาวโจนส์เนี่ยนะฮะมันจะขึ้นไปเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีสองอย่างถ้ามันขึ้นไปนะนะครับก็คือมันก็น่าจะทำ new high ได้ใช่ไหมเพราะมันไม่ทำ new low
ใช่ ยก โล ตลอดเลย
เออนะถามว่าถ้ามันจะขึ้นไปอ่ะมันก็ต้องมีหนึ่ง จี ดี พี มันโตสองก็คือมันฉีด คิว อี เข้ามา
อ๋อใช่ ๆ
ซึ่งเราซึ่งเราเห็นมันฉีดอ่ะอ่ะมันก็อ้างว่าเดี๋ยวกลัวแบงก์จะล้มเดี๋ยวเกิดอะไรก็แล้วแต่มันก็จะฉีดเงินเข้ามานะฮะมันก็จะมีเศษตังค์เหลือมันที่เราไง
อา โอเค <chuckles>
เออซึ่งอันเนี้ยมันจะใช้เวลาใช้เวลาใช้เวลาเราต้องเข้าใจ
เออ
story ก่อนของทางด้านการเงินก่อนนะฮะมันจะเป็นแบบนี้เราก็ต้องรอฮะไม่ใช่แบบว่ามาตะบี้ตะบันซื้อขึ้นซื้อลงขายขึ้นซื้อลงขายตังค์ก็หมดอ่ะ
อืม เงินไม่มีเติม พอร์ต แล้วค่ะ <laughs>
เก็บตังค์ไว้
เออ
เก็บตังค์ไว้นะฮะ
เก็บตังค์ไว้ใช่ไหมคะได้เลย
เออแล้วก็เราก็ถามว่าไอ้หุ้นบ้านเรานะฮะซื้อหุ้นตัวไหนนะอ่ะพี่พูดจริงๆหุ้นบ้านเรามีไม่กี่ตัว
ที่เป็นตัว
เอาจริงอ่ะถ้าเรามองว่าเซ็ตจะขึ้นนะนะอ่ะหุ้นบ้านเรามีกี่ตัวเดี๋ยวพี่ให้ดูเลยก็ได้นะฮะนะครับพี่ให้ดูนะฮะแล้วคุณจะรู้ว่าหุ้นบ้านเราเล่นอยู่ไม่กี่ตัวหรอกเพียงแต่ว่าตอนนี้จะยกตัวไหนมาเล่นอ้างนู่นอ้างนี่อะไรกันไปก็ว่าไปใช่ไหม
ขับเคลื่อน ค่ะ
ใช่ป่ะอ่ะหุ้นบ้านเรามีกี่ตัวเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูพี่เปิดให้ดูนะฮะ
ใช่ เลย นะเนี่ยแหละ
เปิดให้ดูนะครับเอ่อไหนเอ่ย
กำลังรอเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นไม่ได้เตรียมตัวมาเอาสดๆนะฮะ
ได้ <chuckles> ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไอซ์อ่านคอมเมนต์นิดหนึ่งนะ
เอ่อ
ตอนนี้มีหลายท่านเข้ามาพูดคุยมากเลย บอกว่าน่าน้อยใจวาสนาเซ็ตนะคะ อันนี้
ไม่ไม่ไม่เราเราต้องรู้ว่าว่ายอดเทรดของเราหนึ่งวันเนี่ยในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเท่ากับหุ้น
อันนี้จากคุณแม็กจากคุณแม็ก
tech ที่อเมริกามันเทรดแค่ตัวเดียวอ่ะ
อืม
เอวีเดียมันเทรดวันเนี่ย volume ก็สี่หมื่นล้านเมืองไทยนี่แหละ คือเราต้องยอมรับความจริงนะว่าเราไม่ใช่แบบ
เราไม่ได้ตลาดใหญ่
ใหญ่มากอ่ะเออเราเป็นตลาดเล็กๆเนี่ยเราอย่าแบบ
ตลาดใหญ่
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออใช่ป่ะ
ใช่ คุณแม็กบอกเศษสตางค์ ใช่เลย ค่ะ
เออแต่มันเยอะสำหรับเราไง แต่แต่มันน้อยสำหรับเขาเอองั้นเงินเนี่ยเงินมันต้องเห็นภาพเงินมาก่อนเอ๊ะ
ค่ะแล้วดันตลาด
ทำไมพี่ไม่เห็นวะ
เจอไหมคะ คะ
สัมมนามันล่าสุดงานงานของ งานของ
สัมมนาการเงินธนาคารเหรอคะ
บี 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 แอล แอล
อ่ะ บี แอล แอล
บี แอลมันเดือนไหนอะ
เอ่อ เดือนสามหรือเปล่าคะ
เดือนมีนา
แบ็กกลับโอเค
มีนามีนาอยู่ไหนเห็นยัง
เดือนสาม
ไม่เห็นเลยไม่ได้ save เลย ไม่ save
เลื่อนเลื่อนลงมาอีกนิดนึงค่ะ <chuckles> อันนี้เรากำลังช่วยกันหาไฟล์ <chuckles>
ช่วยกันหากันหา
ช่วยพี่นิพนธ์หาไฟล์กันอยู่นะคะ
ไหนเดือนมีนา
อ๋อ อันนี้ บี แอล แอล เดือนสามแต่ปีสองพันสิบเจ็ดน่าจะคนละปีใช่ไหมคะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละปีกันคนละปี
พี่พี่พี่ใส่ไว้นั้นพี่พี่รู้ไว้ตรงไหนนะฮะ คุณไม่กี่ตัวพี่พูดให้ฟังก็ได้หุ้นเมืองไทยเนี่ยนะ
อืม
นะครับมีไม่กี่ตัวหรอกนะฮะถ้าจะเล่นกันเพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาตัวไหนมาเล่นฮะเปิดนี่เลยดูฮะมีกี่ตัวนะฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่หนีนี่หรอกนะฮะว่าหุ้นอะไรจะขึ้นนะฮะ อ่ะโรงไฟฟ้ามีกี่ตัวมีกี่ตัว
อาดูได้ ค่ะ
อ่ะน้ำมันอ่ะตัวเดียวเลยสผ
ปตท.
ถ้าจะเล่นหุ้นน้ำมันนะตัวเดียวแหละตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งหรอกไม่ได้ตังค์
สผ.
เล่นแบบเก็งกำไรเป็นรอบใหญ่นะฮะอย่างรอบนี้เราแนะนำมาหนึ่งสามห้าใช่ไหม มาตรงนี้ก็กำไรสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขายจบ
ค่ะ แพ้
อ่ะ โรงไฟฟ้ามีอะไรมีกราฟใช่ไหม
<chuckles>
จี พีเอส
ค่ะ
ซี บี กิฟ สามตัว
ครับจี
หลักๆสามตัวเป็นหลัก
บี เอสซี
นะฮะแล้วก็ อ่าก็จะมี อี เอ ตัวหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีอ่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรเดลต้าฮาน่า เค ซี อี
แก๊งเดิม
เล่นยังไงอีกเรื่องนะเออก็แก๊งเดิมนะฮะ
<chuckles>
อ่าเซนเทล ซี พี เอ็น ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปลอดภัยเซนเทล ซี พี เอ็น กลุ่มโรงแรมก็เซนเทลคลาสสิกสุด ในประเทศไทย
อืม ค่ะ
เออ ไม่ต้องกลัวคือมาตรฐานสุดขึ้นไปขึ้นลงไปลง
คือเหมือน เป็น trend เลยเขาเป็นรอบ
ซีพีเอ็น ขึ้นก็ขึ้นอ่ากำลังขยายตัวทั้งคู่นะฮะแบงก์มีอะไร
ค่ะ
บี บี แอล เค แบงก์ เอส ซี บี สื่อสารมีอะไรเหลือตัวเดียวละ Advance ใช่ไหม
อืม Advance ค่ะ
อ่าแล้วก็ค้าปลีกมีอะไร แมคโคร ซี พี อ
ค่ะ
พี่ก็เห็นแล้วก็วนกันอยู่เนี้ยวนกันอยู่แค่เนี้ยไม่มีตัวเห็นมีตัวอะไรใหม่ๆเลยอ่ะ
<chuckles>
มันมันไม่ต้องมาถามว่าเล่นอะไรไง
เป็นแก๊งเดิม ท ทั้งหมดเลยอะ พี่นิพนธ์
อ่ะแล้วจะเล่นอะไรอ่ะอ่ะแล้วเล่นตัวไหนตัวไหน ตัวตัวอื่นคุณเล่นอ่ะแล้วแล้ว
<chuckles> ค่ะ
มี เจ ซี เล่นแล้วเขาเล่นเขาเล่นกับคุณไหม
อืม
เพราะเขาไม่เล่นใช่ไหม
ค่ะ อืม
ใช่ปะ
ใช
เพราะเขาไม่เล่นอ่ะเขาเขาก็เล่นกันอยู่แค่เนี้ยนะฮะอ่ะมี
่
ซี อาร์ ซี ตัวหนึ่งอ่ะมาเล่นอยู่กันกี่ตัวกี่แก๊งกันนะ
อาใช่ซี อาร์
ใช่ปะแต่จังหวะการซื้อเพราะนั้นอ่ะสำคัญคือจังหวะการซื้อ
ถ้า ค่ะ อืม
สำคัญที่สุด
อืม
ลงมาแล้วก็ซื้อสะสมอ่ะโรงพยาบาลมีเล่นอะไรพี่พูดจริงนะโรงพยาบาลนะ บำรุงราษฎร์ตัวเดียวเลย โรงพยาบาลบี
บำรุงราษฎร์
ดี เอส เขาเขาไม่ค่อยได้เล่น
บี เอช ตัวเดียวเลย
ตัวอื่นมันเล่นไหม
ไม่ค่อยเลย <chuckles>
วนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนมาไปถึงตัวใหญ่เนี่ยมันมีสองตัว บี ดี เอส กับ บี เอสใช่ไหม
กับบี เอช ใช่สองตัว
อ่ะมันเล่นไหมล่ะมันเนี่ยอันนี้มันเล่นจากสองร้อยมาสองร้อยสามสิบใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะแล้วแล้ว บี ดี เอส มันเล่นไหม
ใช่
มันเหมือนดีแต่มันไม่เล่นเนี่ยใช่ไหม
เออ เขาจะนิ่งไปหน่อยเนาะ
อ่า เขาเขาไม่เล่นแล้วไงนะฮะ
อ๋อ อ๋อเขานิ่งกว่า
อ่า
นิ่งกว่าเยอะเลย อืม
อ่าแล้วสมมติว่า
ค่ะ
property มีอะไรอ่ะอาเซียนเอเชียน property นะครับที่เล่นใช่ไหมแลนด์เฮาส์ก็ไม่ค่อยได้เล่นมันมีหุ้นกี่ตัวเมืองไทยตอนนี้ที่มันเล่นกันอยู่เนี่ยไปถึงสถาบันฝรั่งฝรั่งมันเล่นมีอะไร
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
คุณจะอะไรมากมายกับตลาดหุ้นไทยอ่ะแต่ที่คือจำเป็นที่คุณต้องรู้ว่าแล้วช่วงนี้เขาจะเล่นอะไร
อืม เออ อืม
อ่าเขาจะเล่นอะไรไง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ เขากำลังหมุนตัวไหนอยู่
ก็ เออก็ลำหมุนตัวไหนที่จะไปเล่นเล่นไม่ถึงว่าเล่นเล่นอะไร
<chuckles>
block trade
อืม
เป็นหลัก เป็นหลักเออประมาณนั้นนะฮะก็มีอยู่แค่นี้พูดเหมือนไทยปตทเล่นได้เหรอพี่ถามเล่นปตทเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้
อืม ค่ะ ดูกราฟ ปตท. สักหน่อยไหมคะ?
ปีเล่น
<chuckles>
ปีเล่นทิ้งปีเล่นทีนึงนะนะ
อ๋อ เขา โอ้ เขานิ่งเลย
ปีเล่นทีก็ไม่ได้ให้กำไรอะไรยี่สิบเก้าขายสามเอ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่แค่เนี้ยไม่
ค่ะ อืม
ปีนะเล่นที่ไหนเผลอติดไปทิ้งไม่ได้ขายเอาทำนิวโลก็ก็ใช้หัวตูดใช้หัวตูดเล่นได้ฮะคือหุ้นที่พี่พูดไปนะคุณใช้หัวตูดแล้วเล่นไปเรื่อยๆมันมีโอกาสที่จะได้คือคุณไม่ต้องไปหาหุ้นอื่นหรอกไปเดี๋ยวไปเจอแจ็คพอตเข้าไปตัวหนึ่งถูกไหมอ่าเกิดเอ่อรักเจมาร์ทมาเนี่ยนะฮะแล้วก็โดนทีหนึ่งสี่สองลงมายี่สิบเอ็ดเนี่ยกลับบ้านไม่ถูกอะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
โอ้โฮทำ อืม ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ อันนี้มึนเลยนะ
เออคอมคอมเซเว่นนะคอมเซเว่นนะฮะคอมเซเว่นนะฮะแต่ว่าทำไมต้องมีแค่อ่ะอยู่ดีกูโดนแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่
ใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่พี่ถามว่าหุ้นที่พูดพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้มีเคยโดนไหมอ่ะมีแอดวานซ์อีกตัวนึงโดนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมันก็วนอยู่ตรงนี้แหละหุ้นเมืองเราอะวนอยู่เนี้ย
อืม ใช่ ซึ่งจริง ๆสังเกตดีๆ
อ่ะก็จบไป
เป็นหุ้นที่
อ่ะแล้วก็ถามว่า
บอกตลอด
แล้วหลังจากที่ค่าเงินมันมาแล้วอะไรมันจะขึ้นสมมติว่าเซ็ตมันขึ้นไปได้ปีหน้ามันขึ้นไปพันแปดหุ้นเล็กสเปคใหญ่มันก็จะมาถูกไหม
ค่ะ
คุณเอ็กอาจจะไม่มาคุณเอ็กมาตอนเนี้ยแถวๆเนี้ยเอฟงเอไฟเลยก็มากันตรงเนี้ยใช่ไหมอ่าหุ้นเล็กสเปคใหญ่ก็จะมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณก็ไปเลือกดูก็ไปแยกหุ้นดูอะไรดูนะฮะ
อืม
ถามว่าหุ้นเล็กสเปคใหญ่เล่นง่ายง่ายก็เซ็ตต้องไปก่อนผ่านพันเจ็ดไปก่อนนะหุ้นเล็กสเปคใหญ่ถึงจะมาถูกป่ะ
อืม
ถึงค่อยไปเล่น
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่
ง่ายกว่าป่ะ
ง่ายกว่าตอน
อ่ะคุณซื้อหุ้นใหญ่คุณรู้ได้ไงหุ้นใหญ่จะมาคุณก็ยังไม่รู้จนกว่ามันจะมาไงรู้งี้ไง
<chuckles>
อ่ะเราบอกก็คาดการณ์ได้แล้วเคยคาดกันถูกไหมล่ะ
เรารู้งี้กัน
อ่ะเคยคาดกันถูกไหมอ่าเออเออมันก็
อืม <chuckles>
แล้วแล้วแล้วถามเพื่อตามพี่มาแล้วพี่เคยผิดไหม
เราได้ทุกเป้าอะ <chuckles>
ถึงเวลาขายพี่ก็บอกขายเออถึงเวลาซื้อก็บอกซื้อใช่ไหม ซื้อแล้วตอนนี้พี่ก็บอกขายละขึ้นมาพันหกก็ขายไป
ใช่ค่ะ อืม
แล้วเล่นอะไรได้ได้มากสุดก็ทีเฟกไง ออกไปยังไง
อาร์ทิเฟกต์ เป็นรอบหน่อย
ออกไปหรือยังถามออกไปยังซื้อวันนั้นเก้าร้อยแล้วขึ้นแล้วเก้าเจ็ดศูนย์นะเจ็ดสิบเหรียญจุดออกไปยัง
อืม อืม
อ่าออกไปแล้วเดี๋ยวก็เล่นรอบใหม่แล้วนะฮะ
เอาไปแล้วก็รอ รอรอบใหม่ <chuckles>
ก็มันยังไม่มีสัญญาณซื้ออะไรเลยอ่ะ คือมันยังไม่จบหนึ่งไงมันจะมีสองได้ไงล่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าไม่มีสองจะมีสามไหม
อา ต้องเป็นลำดับ
แต่มันกำลัง มันกำลังเข้าสองอยู่ไง
อืม
เออเซตมันยังเข้ากำลังเข้าสองอยู่สองของตรงนี้นะ
ค่ะ
สองของอะไรไม่รู้ละแต่สองก่อนตราบใดถ้ายังไม่สองนะมันก็จะไม่เกิดสาม อนุบาลเลยหนึ่งสองสามอ่ะ ตอนนี้มันจบหนึ่งแล้วแต่มันกำลังจะมาที่สองเพราะนั้นน่ะก็เชื่อว่า มันจะมีการปรับฐานในสัปดาห์หน้าเพื่อให้จบสอง
อืม
แล้วหลังสงกรานต์มันก็จะเป็นสามแล้วซื้อหุ้นอะไร หุ้นอะไรลงอ่ะ คุณไปนั่งดูกราฟดิหุ้นอะไรลงที่พูดไปเมื่อกี้อะหุ้นอะไรลงอ่ะ
อ๋อ หลายตัวเลยเมื่อกี้
อ่ะแม็กแมคโครลงไหม
อา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงินมันหายเหตุไปเองอ่ะ นะครับขึ้นมาแล้วก็เริ่มลงมาแล้วใช่ไหม
อา ค่ะ เริ่มพักลงมา
เริ่มพักลงมาแล้วพักแล้ววอลุ่มออกไหมใช่ป่ะ
อืม
มันมันก็ควรจะมีสามรายละเอียดก็ต้องไปเช็คนะว่าไอ้นี่คืออะไรนะฮะใช่ไหม A แน่นอน
ค่ะ
B ใช่ไหม
ค่ะ
B ก็ต้องมีสาม cycle ใช่ป่ะ อ่ะ B A ไปยัง A ไปยัง
ยัง
A ไปยัง ยัง
ยัง เพราะยังไม่ตัดขึ้นเหนือเอ็ม
ยังไม่ตัดอ่าอ่าไม่ใช่ยังไม่ยังไม่ตัดลง
เอ ซีดี เห็นไหม อา
เนี่ยหนึ่งมันต้องสองก่อน ต้องทำสองก่อน เนี่ยมันขึ้นมาหนึ่งมันต้องทำสองนะอันนี้มันเขาเรียกขึ้น B B มันจะเป็น A B C
ค่ะ
อันนี้ A B เนี่ยมันยังไม่ตัดลงนะฮะอ่านับเมื่อกี้หนึ่ง B สอง B สาม B ดีกว่าง่ายๆเดี๋ยว A B C เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงนะฮะ
อา <laughs>
เดี๋ยวจะงงกันนะ
ค่ะ
อ่ามันก็มีโอกาสละ
อืม
วันสองวันเนี่ยเอาว่ามันยืนแถวๆเนี้ยมันจะเป็น bottom
อืม
แล้วมันจะขึ้นยังไงมันก็ต้องสูงกว่าหัวเนี่ย
อืม
มันก็ต้องสูงหัวเนี่ย ถูกป่ะ
สี่สิบ บาท อืม
เออแต่มันจะไปเข้าอะไรไหมดัชนีอะไรไหมไม่เกี่ยวกับเราอะเราไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้
ค่ะ อืม
จำได้ไหมครับคอมเซเว่นเข้าเซ็ตห้าสิบจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
แล้วลงไหม
อา
ลงไง จำได้ไหมคอมเซเว่นน่ะต้นปีน่ะเข้าเซ็ตห้าสิบแล้วมันขึ้นหรือมันลงล่ะ
การปรับตัวลงมา อืม ลง
นี่เข้าแล้วมันลงตลอดเนี่ยมันไม่เกี่ยวเข้าหรือไม่เข้าไม่เกี่ยวนะฮะ
<chuckles> ตอนนั้นหลายคนกำลังแบบ เฮ้ย ต้องขึ้นแน่ๆ
ปัจจัยพวกนี้ไม่ต้องเลยไม่เอามามาเลยเหมือนกับว่าเฮ้ยประกาศการประมูลการประมูลไฟฟ้าได้วันนี้ใช่ไหมการกุลใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
พี่ก็ไม่ดูเหมือนกันประกาศได้แล้วมันมันลงแล้วมันขึ้น ก็เห็นมันลงอีก
เออ
มันไม่เกี่ยวกันไงเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปยุ่งอะไรมากเพราะฉะนั้นคุณเลือกได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณเลือกหุ้นที่ปลอดภัยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่หุ้นที่ปลอดภัยมันเป็นหุ้นเล็กหุ้นกลางไง นะครับมันไม่มีประโยชน์กับการพยุงเซ็ตไง
อืม อืม
ถ้าเซ็ตลงเนี่ยมันมันเจ๊งหลายกองทุนนะกองทุนวายุภักษ์แม่งก็เจ๊งด้วยนะ
แต่กองทุนตัวใหญ่กองทุน
มันยังไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ประกันสังคมมันก็เจ๊งด้วยนะหุ้นตัวใหญ่ลงเนี่ย
ถือไว้หลายตัว
อันนี้จะจะอย่าให้พี่เปิดเผยเลยมากกว่านี้เลยว่าทำไมมันไม่ลงอ่ะ
ค่ะ <laughs>
บำเหน็จบำนาญข้าราชการอีกเจ๊งแม่งหมดเลยอ่ะถ้าลงอ่ะ
อืม
อ่ะแล้วก็บอกว่าหุ้นถูกมันไม่ถูกมันแพงแต่พวกติดกันอยู่ เข้าใจป่ะ
ค่ะ <chuckles> นั่งตัวเกร็งแล้วค่ะตอนนี้ <laughs>
เจ๋งไหม เออพี่พี่พี่เปิดไปเรื่อยๆพี่จะเปิดไปเรื่อยๆแล้วนักลงทุนเนี่ยอย่ามาโวยวายกับพี่เพราะพี่เป็นคนเปิดเผยข้อมูลคุณรู้ว่าหุ้นเมืองไทยเนี่ยมันแพง
เออ
แต่ก็จะมีคนมาบอกว่ามันถูกถูกนู่นถูกนี่ถูกนั่นมันไม่ถูกหรอก
ค่ะ
มันถูกมันถูกอะไรฮะ ภาษาดรนิเวศก็ถูก corner ไว้ที่ราคาแพง รวมทั้งหุ้นดรนิเวศด้วยก็แพงอ่ะ ถูก corner หมดแหละ
อา ศัพท์ ศัพท์ที่ช่วงนี้กำลังฮิตใช่ไหมคะ ศัพท์ที่ช่วงก่อนหน้านี้กำลังฮิต
ใช่
อา
เออนั่นแหละมันก็
ค่ะ
corner ไว้ในที่แพง
อืม
ว่า พี อี สิบห้า สิบห้ายังไงตัวนี้สิบเก้าอยู่
พี อีเซ็ต
พี อี อ่ะ forward พี อี เซ็ตก็คือสิบเก้า สิบแปดจุดห้า สิบเก้ามันไม่ใช่สิบห้า สิบห้าคุณคิดมาจากไหนคุณกล้าประกันไหมว่าคุณประเมินถูกอ่ะ เพราะอะไรฮะผ่านมาเจ็ดปีไม่เคยถูกสักปีอ่ะ ประเมินว่าเซ็ตกี่บาทต่อหุ้นเนี่ยใช้ consensus ของอะไร เต็มไปหมดอ่ะแล้วมันถูกป่ะล่ะ
ค่ะ
ถ้าถูกก็จะน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือไง
อ๋อ อา
ไม่น่าเชื่อถือก็ดูมันตรงนี้เลยฮะ นะครับ
ค่ะ ดูเซ็ตเลย
ดูมันตรงนี้แหละดูมันตรงนี้แหละ
เซ็ต underscore พี
พี อี เท่าไหร่เนี่ย
อี
สิบแปดจุดหนึ่ง
แปดจุดแปด
แพง โอเคป่ะ แต่ทำไมไม่แพงอ่ะก็มันติดกันเยอะไง
แค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเล่นไหมเล่นก็อยู่ตรงเนี้ย ใครถนัด block trade ก็ไป
เออ
เล่นไปเล่นมาวนอยู่นี่แหละนะมีไม่กี่ตัวหรอกนะฮะ อยู่แค่เนี้ย
อืมที่ ที่พี่นิพนธ์พูดเมื่อกี้นี่แหละนะวนๆ
มันไม่ใช่ว่าหุ้นพวกนี้ถ้าราคาลงเนี่ยแล้วมันจะทำให้หุ้นพวกนี้เจ๊งไม่ใช่มันจะทำให้ไอ้กองที่ถือพวกนี้ไว้มันเจ๊ง
อยู่ตรงนี้ อืม ได้เลย มี มีคำถามนิดหนึ่ง
เออ
ไอซ์ขอถามได้ไหมคะ เขาบอกว่า เอ่อ สิริก็เล่น อันนี้คุณโอม รามอินทรานะคะ จากเฟซบุ๊กนะ เขาบอกว่าสิริก็เล่นนะครับ ตัว Property อืม
เขาเล่นมาแล้ว
สิริใช่ไหมคะ? อืม
สิริเขาเล่นมาแล้วไม่ใช่เขาเล่นเขาเล่นมาแล้วฮะก่อนเลือกตั้งเนี่ยเขาเล่นมาตั้งแต่หนึ่งบาทก่อนหนึ่งบาทเนี่ยเขาเล่นมาแล้วคุณดูบ้างเขามาจากบาทหนึ่ง
อา อา ตั้งแต่ตอน เดือน เก้า
แล้วตอนนี้เขาหลุด stop loss หรือยัง
ค่ะ
เขาไม่เล่นแล้ว
อา
คำว่าเล่นของคุณก็คือก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันมีเยอะไปหมดเลยแหละคุณจะเล่นตรงไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ถามว่า
ค่ะ
เวลาซื้อวันนี้ซื้อตอนที่เซ็ตลงไปแรงหรือเปล่า
อืม
เซ็ตที่ลงแรงวันนั้นก็สิริวันนั้นก็ลงตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วสิริขึ้นมาใช่ไหมแล้วตัวอื่นเขาไม่ได้ขึ้นเหรออ่ะแล้วบี
อาลง อืม
บี แอล เขาขึ้นไหม บี แอล เขาขึ้นไหมเขาก็ขึ้นไงก็ขึ้นทุกตัวไงเพราะนั้นทุกตัวมันก็ขึ้นไงเออเพราะนั้นพูดอะไรไม่ขึ้นนะ
อ๋อก็ทรงทรงเดียวกัน อา ทรงเดียวกันนะคะ
ส่วนใหญ่มันก็ขึ้นหมดแหละฮะ
<chuckles> ค่ะ
ถูกก็ อ่าในกลุ่มนี้คุณเอาอะไรมาเอาเอาเอาศุภาลัย
โอ อา ศุภาลัย
อ่าศุภาลัยอ่านะฮะอ่าศุภาลัยก็โดนตรงนี้แล้วขึ้นไหมอ่ะศุภาลัยเขาก็เล่นไงก็ขึ้นก็ขึ้นทุกตัวแหละถูกป่ะวันนั้นถามจังหวะซื้อหุ้นนะนะไอ้วันที่มัน
อืม
panic อ่ะซื้อได้ทุกตัวแหละใช่ป่ะ
ที่ที่พี่นิพนธ์บอกวันนั้น <chuckles>
เออมันก็ขึ้นทุกตัวแหละมันไม่มีไม่ขึ้นมันจะบอกเออสิริเขาเล่นมันก็สลับเล่นไปวันนี้ตัวนี้เล่นแต่มันเล่นขายหรือเล่นซื้อไง
หลังจากนี้มันขึ้น เออ ค่ะ
ใช่ไหม
อาสลับไปสลับไป
เออเขาเล่นเนี่ยแล้วเขาจะเลิกเล่นแล้วล่ะ
อืม
เขาจะล่าไปทำไมอ่ะถือว่าเปล่า
ค่ะ ได้เลย อะ มีจากทางยูทูบนิดหนึ่งนะคะ
เออ
อันนี้ลูกศิษย์อาจารย์แน่นอน อาจารย์ครับ วันนี้ผมรับไทยคอมกลับแล้วครับ ผมว่าผมจะพยายามเล่นตัวเดียวครับ
เอาถูก
อืม
คุณรับกลับแล้วใช่ไหมก็ถูกคุณรับกลับแล้วนะฮะเพราะเป็น
เก่ง ๆ
doji ใช่ไหมฮะตอน panic มันก็ลงแล้วมันก็ขึ้นนะแล้วมันลงมาแล้วฮะ
คุณเดิร์ ค่ะ
เออมันทำหนึ่งแล้วมันตัดแล้วยังไงเนี่ยมันก็ทำสองแล้วไงเห็นไหมเนี่ย
อา
ครบแล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยสมมตินับหนึ่งสองนะสองละเดี๋ยวจะทำสามวิธีหนึ่งซึ่งสามก็อาจจะขึ้นไปสูงกว่าสิบห้าบาทหรือสูงกว่านิดหน่อยอาจจะติดสิบห้าบาทห้าสิบแล้วก็จบ
กำลังค่ะ อือฮึ โอเค
อ่าถ้าถามขึ้นไปสิบห้าบาทก็สิบเปอร์เซ็นต์ไง
อ้อ ยินดีกับคุณเดิฟด้วยนะคะ ถือว่าอันนี้ลูกศิษย์อาจารย์แน่นอน <laughs>
<laughs> คือถ้าเซ็ตมันขึ้นไปอ่ะตามที่เราคาดกันอ่ะมันก็ขึ้นทุกตัวแหละเออ
ค่ะ ค่ะ
เออ
โอเค
มันก็ขึ้นทุกตัว
ค่ะ เอา
อ่าถ้าเซ็ตขึ้นห้าเปอร์เซ็นต์พวกนี้ก็ขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าก็คุณอยู่ตัวไหนคุณก็อยู่ตัวนั้นก็ถูกแล้วนะลงมาก็เรียกว่า double bottom volume หายไปเป็น doji นะฮะจะเล่นไหมไม่ไปเล่นก็ไม่เป็นไรก็ออกข้ามไปก็ได้นะฮะ
อืม
เดี๋ยวพอเขาเล่นกันก็ค่อยเล่นใช่ไหม
ค่ะ อืม จริง ๆ ก็เหมือนเราดูเป็นตัว ๆ ตัวที่เราถนัดไป
เอออย่าเปลี่ยนนะเปลี่ยนม้าเมื่อไหร่ผิดทางตลอดเนี่ย
อา ที่พี่เคยบอก
คือคือคือเราจะเปลี่ยนม้าได้เมื่อเมื่ออะไรฮะคือก่อนเราจะเปลี่ยนม้าเราไปดูว่าไอ้ม้าตัวนั้นเนี่ยนะมันก็ขึ้นมาพร้อมตัวมันวิ่งออกออกจากซองมาพร้อมตัวอื่นหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามันออกมาพร้อมกันถามว่ามีมีเหตุไหมที่เราต้องเปลี่ยนตัวม้า
อืม
มันก็วิ่งมาสูสีกันแหละเมื่อขึ้นมาทุกตัวใช่ปะ
ค่ะ ใช่
คือเวลาดูดูให้ครบนะครับอย่าดูเป็นวันเป็นต้นเหตุของพอร์ตพังไงใครเรียนฟิวเจอร์มั้งฮะการเล่นทุกวันเป็นต้นเหตุของความเรือหายไง
พอร์ตพัง เออ เพราะเราจะมี Bias ตลอดเวลาเนาะเห็นราคาหุ้นมันเคลื่อน
ถูกมันเป็นเป็นกฎข้อเก้าอยู่แล้วเออคุณเล่นทุกวันเนี่ยเป็นเป็นสาเหตุของการที่ทำให้คุณขาดทุนแต่ถ้าคุณเล่นเป็นรอบอ่ะอันนี้เขาถือว่าเขามารอบหนึ่งเจอ doji เขาขายใช่ไหม สิบสี่เจ็ดนะฮะวันนี้ลงมา doji volume น้อยเขาซื้อกลับสิบสามห้า
ทำตามแผนแบบที่อาจารย์บอก
คือหุ้นไม่มีอะไรมาก
อืม
ถ้าหาหุ้นเจอแล้วนะฮะแล้วไม่แต่หุ้นที่มีอนาคตน่ะมีอนาคตมีสองอย่างกำไรไม่ลดอันนี้ดีกว่าไม่โตก็ได้แต่กำไรไม่ลดก็ได้เราเอาเทคนิคเข้าไปเล่นตัวที่คุณคุ้นเคยอ่ะ
อืม
แล้วแบบนี้คุณคิดว่าถ้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณคิดง่ายๆว่าเซ็ตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับมันไปถึงไหนวันนี้เซ็ตคือเท่าไหร่ฮะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะฮะ
ค่ะ
ถ้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ คือขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุด
อืม
ก็เท่าไหร่อ่ะก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
พันเจ็ด ค่ะ
อ่ะแต่อันเนี้ยแค่เซ็ตไป หนึ่งพันหกร้อย อ่ะมันก็ขึ้นไปที่ที่กลับแล้วอ่ะใช่ไหม
สิบเจ็ด บาท สิบห้าบาทเจ็ด
มันขึ้นขึ้นสิบห้าแล้วอ่ะเออสิบห้าบาทนี่ก็
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เซ็ตมันต้องขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะอะไรง่ายกว่ากัน
ตอนนี้ ง่ายกว่า
<laughs> มันง่ายกว่าไง
<laughs> ตอนนี้ง่ายกว่า ค่ะ
ใช่
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
คือคุณถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เขาจะต้องไปสร้างดาวเทียมเขาจะต้องไปออกหุ้นกู้นู่นนี่นั่นยังไงเขาก็ต้องเล่นอ่ะ
ค่ะ
ต้องกู้เงินต้องอะไรเขาก็มีวิธีของเขาจะเล่นแต่แล้วเขากำไรไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับ
อา ต้องเป็นอีกเรื่อง
แต่เมื่อกำไรยังไม่เฉลยนะมันยังไม่เฉลยกำไรไหมหุ้นมันอ่ะมันไม่มีที่หุ้นที่ไหนลงหรอก
ค่ะ <chuckles>
เออแต่ถ้ากำไรมันเริ่มเติบโตสองสามปีต่อเนื่องนะคุณเตรียมระวังเดี๋ยวมันก็ลง
อา น่าจะมีการปรับ
อ่ามันเฉลยแล้วมันก็เดี๋ยวมันจะลงเอง
ขอคำถามสุดท้ายเลยได้ไหมคะพี่นิพนธ์ เพราะว่าอันเนี้ย
ได้ครับ
คำถามนี้เนี่ยมีคนถามเยอะมากเลย เค ซี อี ค่ะ อันนี้กำลังขี่ม้าเอก เค ซี อี กันอยู่นะคะ อันนี้ต้อง
แต่ทีก็
เปลี่ยนม้าไหมคะ?
ลงมาไหมลงมาไหมอ่ะก็ลงมานี่ไงอ่ะหนึ่งแล้วทำสองแล้วยังไงฮะอ่ะก็พอดีสูสีสูสีก็ถือว่าเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
double bottom ได้ใช่ไหมอ่ะเพราะนั้นโซนซื้อก็อยู่โซนนี้โซนที่มันกำลังทำอยู่เนี้ยนะฮะอ่ะหัวตูดเป็นตูดไหมอ่ะดูตรงนี้ก่อนอ่ะอันนี้เจ็ดร้อยตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้ก็เจ็ดร้อยก็พอได้นะ
อืม ค่ะ อืม
ก็เล่น rebound กลับไปที่สี่ห้าใหม่ไหม
อือฮึ
ถูกป่ะ
อา ดูเป็นแบบนี้ เออ ดูแบบนี้แล้วดูเห็นภาพได้ง่ายขึ้นเนาะพี่นิ
เออ คุณก็ตามแค่ตัวเดียวแหละ
อืม
หลุดก็กั้นหายใจไว้ก็แค่นั้นเองคือหุ้นถ้ามัน
ตีมือไว้
ถ้าหุ้นถ้ามันจะลงอะนะ
<chuckles> ค่ะ
นะถ้ามันจะลงอะนะครับมันไม่มีตรงนี้หรอกตรงนี้จะไม่มีมันจะลงไปเลยฮะตอนนี้เห็นยี่สิบบาทละ
ค่ะ
ถ้ามันจะลงไง
อืม อันนี้เขามีการทำ New High ขึ้นมา
ก็เห็นแล้วมันเล่นกันวอลุ่มขนาดนี้มันจะมันยอมกันที่ไหนอะ
<laughs>
ยอมกันที่ไหนอะ
ก้อนมโหฬาร <laughs>
เออมึงออก research มากูใช้เงินดันเนี่ยนะมึงใช้เงินเดือนกูออก research มาทุบมึงอะมันเล่นไงก็ขอให้มันเล่นอะไม่ใช่ว่าเออสี่สี่บาทไปสามปีอะไรเงี้ยมันน่าไหมมันน่าซื้อไหมล่ะ
ค่ะ <chuckles>
ถ้ามันไม่น่าซื้อนี่มันยังทำให้รายย่อยอะทำมาหากินได้ใช่ไหมแต่รายใหญ่ทำมาหากินยากหน่อยนึงแบบเนี้ยนะฮะ
จริง อา อาโอเค
เอ อขึ้นไปก็ขายไหมล่ะ
ขึ้นไปเราก็ขาย
ก็ขึ้นไปเขาขายนะฮะ
<chuckles>
กำไรเท่าไหร่ก็เอามาเถอะ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็สองบาทสองบาทก็สี่หกสี่ห้านะฮะ
เออ
อ่าพอพอพอผ่านนะพอผ่านนะผ่านสี่หกตรงนี้ใช่ไหม
ตีหัวเข้าบ้าน
ผ่านสี่หกสลึงเอ้ยทำนี่ว่าจะไม่ขายอีกแล้วเอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ค่ะ
ก็มันยังไม่ไป
เยอะไป
ไปทำไม
เราก็ดูเป็นรอบไปก่อน <laughs>
ใช่คือคือสุดท้ายเนี่ยพอคุณเลือกคุณได้แล้วคุณก็ใช้เทคนิคเล่นสำคัญที่สุดก็คือ
ดูเป็นรอบ ค่ะ
stop loss อยู่ตรงไหน
ค่ะ เลยค่ะ โอเคค่ะพี่นิพนธ์
ใช่ ประมาณนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้มาแป๊บเดียวแต่ว่าไม่แป๊บนะ
ใช่
เรียกว่าเราครบทุกอย่างเลยนะ <chuckles>
โอเคครับ
เราครบหุ้นทุกตัวเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอธีมสงกรานต์กันนะคะพี่นิพนธ์
ได้ครับสวัสดีครับ
เออ ได้เลย สวัสดีค่ะ อา เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะพี่นิพนธ์